หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เคยสงสัยกันไหมครับว่าเราสามารถพับโทรศัพท์เนี่ยสองแสนครั้ง แล้วมันจะพังไหม
D C more verses, make a wish for a purpose, purpose to.
สวัสดีครับ BossKerati ครับ หลายๆคนอาจจะรู้จักมือถือรุ่นนี้อยู่แล้ว Samsung Galaxy Z Fold เจ็ด ช่วงแรก ๆ ที่มันออกมาเลยอ่ะมียูทูบเบอร์เกาหลีคนหนึ่งอ่ะเขาใช้มือพับอ่ะไป สองแสน รอบเนี่ยแล้วผมรู้สึกตังหงิดตังหงิด ก็คืออย่างแรกคือเขาอ่ะเอาเซ็นเซอร์มาบังไว้ที่จอแล้วเขาก็พับไป สองแสน รอบ ผมก็รู้สึกว่าการที่มันมีเซ็นเซอร์อ่ะคายที่จอตลอดเวลาอย่างเงี้ยสองแสน รอบอ่ะมันมันไม่สมจริงอ่ะเพราะฉะนั้นพอมีสิ่งแปลกปลอมระหว่างจอเวลาปิดมันก็เลยปิดไม่สนิท ผมอยากจะทำการทดลองให้มันไม่มีสิ่งแปลกปลอมเลย เพื่อที่ว่าเวลามันปิดอ่ะมันจะสนิทเสมือนกับการที่เราเปิดปิดจริง ๆ ด้วยมือของเราครับอ่าผมลองไปคำนวณมาแล้วนะครับว่าถ้าเกิดคุณเป็น user ทั่วไปเนี่ยแล้วคุณจะพับ สองแสน รอบให้ได้เนี่ยโดยที่เฉลี่ยวันหนึ่งอ่ะคุณอาจจะพับประมาณห้าสิบ รอบเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ สิบเอ็ด ปี ซึ่งคือเกินกว่าประกันที่เขาให้ไว้เนี่ยไป ห้า เท่าเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณซื้อเครื่องวันนี้ แล้วจอคุณมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ภายใน สอง ปีคุณเปลี่ยนจอใหม่ฟรีอยู่แล้ว คือประกันเขา cover อยู่แล้ว แต่ว่าฮาร์ดแวร์เขาเนี่ยมันจะแข็งแรงไปถึง สิบเอ็ด ปีเลยหรือเปล่า มันจะพับได้ถึง สองแสน ครั้งไหม เป็นคำถามที่ผมจะมาตอบให้ทุกคนดูครับ ผ่านเครื่องที่ผมประดิษฐ์ขึ้นมาเอง เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเครื่องนี้มันทำงานยังไง และนี่ครับก็คือเครื่องพับเวอร์ชั่นล่าสุดของผมครับ ก็อย่างแรกเลยจะให้ดูนี่ อันนี้เป็น clamp ที่ผมออกแบบเองนะ เป็นปากกา ภาษาไทยเรียกว่าปากกา ภาษาอังกฤษเรียกว่า clamp ผมก็ใส่เข้าไป นี่ ก็ชึบ นี่ เรียบร้อย คอนเซปต์มีแค่นี้ อันนี้ผมไม่ได้คิดเองนะ ผมไปหารุ่นพี่คนหนึ่งเพื่อให้เขาช่วยผมออกแบบด้วยความเก่งกาจของเขาอะเขาก็วาด แคด ขึ้นมาแป๊บเดียวเลยฟุ๊บออกมาเป็นเครื่องคร่าวๆ ผมก็เลยกลับมาลองทำ ตอนแรกก็นึกว่าวันสองวันเสร็จอะปรากฏว่ามันใช้ไปเดือนหนึ่งมันมันไม่ได้ง่ายอย่างที่ผมเข้าใจ สาเหตุที่มันไม่ง่ายเนี่ย มันเป็นเพราะตัวเครื่องของ Samsung เลยนะครับ ที่ที่ทำให้การออกแบบเนี้ยมันยากมาก เดี๋ยวอยากจะให้ทุกคนดูตรงนี้ ตัวบานพับนะครับ ถ้าเกิดคุณคุณนึกถึงแบบบานพับอ่ะคุณก็จะคิดถึงประตูใช่ไหมบานพับทั่วไปบานพับประตูเนี่ยมันจะมีหนึ่งจุดหมุน แต่ว่าบานพับของ ซี โฟร์ เจ็ด เนี่ยมันมีสองจุดเว้ยมันมีตรงนี้กับตรงนี้ เห็นปะลองจินตนาการตรงนี้นะแล้วลากเนี่ยฟึบไปอย่างเงี้ย ถ้ามันมีแค่บานพับเดียวอะตรง ตรงวงกลมเนี้ยเวลามันพับอะ มันจะโค้งเหมือนวงกลม แต่พอมีสองบานพับปุ๊บมันจะกลายเป็น วงตรงนี้ปุ๊บพอมัน ไอ้เชี่ยกูก็ไม่ได้จบเลขาคณิตมานะกูจบนิเทศอ่ะเอาประมาณว่าโค้งมันไม่กลมแล้วกันเออรู้แค่นี้พอพอโค้งมันไม่กลมแล้วผมจะแก้ปัญหานั้นยังไงอ่ามันจึงเป็นสาเหตุที่ผมอ่ะต้องพัฒนาแขนของหุ่นยนต์ผมเนี่ย ไม่รู้กี่สิบห้า สิบเจ็ดเวอร์ชันละมั้งมันจึงเป็นสาเหตุที่ผมแบบพัฒนามาหลายรุ่นมาก สุดท้าย เป็นรุ่นนี้ที่มันสามารถที่จะแบบขยับได้อย่าง นิ่มมาก ประมาณสัก ยี่สิบห้า เวอร์ชันแรกที่ผมทำอ่ะผมทำเป็นแบบสิ่งที่เรียกว่า direct drive direct drive ก็คือการที่มอเตอร์เนี่ยต่อตรงกับแขนเลยเว้ยซึ่งมันก็ใช้ได้แหละตอนแรกอ่ะตอนแรกที่ยังไม่ได้ใส่มือถือเข้าไปนะมันก็ขยับได้ปกติแต่พอเวลาใส่มือถือเข้าไปปุ๊บ มันอ่ะขึ้นไม่ไหวมันจะเป็นอย่างเงี้ย เราเราเราใช้มือช่วยดันมันถึงจะมันถึงจะขยับไหวเราก็เลยกลับมาทบทวนคุยกับ เอ ไอ ว่าแบบเฮ้ยฟิสิกส์ผมมันพลาดอะไรไปตรงไหน Gemini ก็แนะนำมาว่าปัญหาเนี่ยเขาเรียกว่าปัญหา torque คือปัญหาการทดเกียร์นั่นเองผมก็ลองปริ้นชุดเกียร์เนี่ยขึ้นมาใช้เอง ข้างในชุดเกียร์เนี่ยก็จะมีเกียร์ข้างในเนี้ยเล็กๆอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่า planetary gear พอคุณใส่ลงไปปุ๊บ มันหมุนเนี่ยไอตัวเกียร์เล็กเนี่ยก็จะไปหมุนกับไอร่องเกียร์ที่อยู่ข้างนอกนี้อีกทีนะครับ แล้วมันก็จะหมุนอย่างนี้ เห็นไหมสิ่งนี้มันเป็นการทดแรงโดยเฉพาะชุดเกียร์นี้นะรู้สึกว่าทดแรงสามเท่าแปลว่าจากตอนแรกที่มอเตอร์ผมอ่ะมันพยายามจะหมุนช้าแล้วมันไม่มีแรงเนี่ยผมสามารถสั่งให้มันหมุนเร็วขึ้นสามเท่าได้จากฝั่งนี้และไอ้ฝั่งที่มันออกมาที่มันมาต่ออยู่กับแขนเนี่ย มันก็จะมีแรงมากขึ้นนี่คือเคล็ดลับเลยที่สามารถทำให้หุ่นยนต์ผมเนี่ยมีแรงมากพอที่จะ พับโทรศัพท์เนี่ยได้เป็นแสนครั้งเลยครับ โอ้ยูทูบเบอร์เกาหลีต้องมาดูงานผมนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มเปิดเครื่องแล้วก็ใช้งานให้ทุกคนดูนะว่ามันประมาณไหนนะครับ กดปุ๊บมันก็จะเริ่ม calibrate นะฮะอ่ามันก็จะวิ่งเข้ามาหาปุ่มนี่แหละแล้วมันก็จะนับว่าเอ๊ะตั้งแต่ตอนที่มันปิดฝาอยู่เนี่ยจนกระทั่งมันเปิดฝาเต็มๆเนี่ย ไอตัว stepper motor ของเราเนี่ยมันขยับไปแล้วกี่ก้าวกี่ step แล้วเครื่องมันก็จะจำเอาไว้มันก็จะถามว่า user อยากเปิดปิดกี่รอบเหรอครับก็เป็นหน้าที่ของ user ที่ต้องไปป้อนในคอมพิวเตอร์ แล้วมันก็จะทำการเปิดปิดไปเรื่อยๆเลยจนกว่าจะครบจำนวนที่เราตั้งไว้ครับ นี่นี่เนี่ยเห็นปะเห็นปะมันเมื่อกี้มันชนเห็นปะพอเวลามันมาแตะตรงนี้ปุ๊บมันก็จะรู้แล้วว่าให้ enter number of flip เลยเพราะว่าตอนนี้มันรู้แล้วว่าตั้งแต่ปิดเครื่องอ่ะยันเปิดเครื่องอ่ะมันต้องใช้กี่ก้าวนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองใส่เล่นๆไปร้อยครั้งนะ แล้วมันก็ควรจะ เริ่มฟลิปเลย ตึ๊บน่า อย่างนี้ และสังเกตไหมว่าทุกครั้งที่มันเปิดและปิดอ่ะมันไม่กดปุ่มแล้วนะ มันไม่กดปุ่มแล้วเพราะว่าผมเขียนโปรแกรมไว้ให้มันเกือบๆจะถึงปุ่มแต่ไม่ถึงถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีปัญหาทางไฟฟ้าหรือปัญหามอเตอร์อะไรสักอย่างซึ่งทำให้มันไม่เปิดปิดในองศาที่เท่าเดิมเป๊ะๆเครื่องจะเกิดอะไรขึ้นสมมติว่ามันวิ่งเกินแล้วมันแตะอันนี้ นี่มันหยุดเลยมันหยุดเลย error end stop hit นี่ เครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่องที่ผมทำการทดสอบมันมาเป็นร้อยเป็นพันครั้งแล้วผมก็เลยคิดว่าถ้าเราต้องพับเป็นแสนครั้งด้วยเครื่องนี้มันอาจจะไม่ได้มาตรฐานเท่าไหร่นะครับ นี่เลย Galaxy Z Fold เจ็ด แบบแกะกล่องใหม่ๆครับตอนนี้นะครับเราก็ได้เครื่องใหม่แกะกล่องมาแล้วแล้วเรากำลังจะเปลี่ยนกับเครื่องเดิมก็เห็นหลายคนที่เขาใช้รุ่นนี้เขาจะเปิดท่านี้คือเรียกว่ามีใช้มือเดียวอ่ะเปิดเขาจะเอานิ้วโป้งนี้งัดแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็สะบัด ทุกคนดู มันปกติ ดีครบถ้วนทุกอย่างของดีของดีอ่ะตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราพับแรงๆอะไรเงี้ยมันแบบทนทานแต่ถ้าเราพับเป็นแสนรอบล่ะโอเคเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนเครื่องกันนะครับ ถ้าสำหรับใครที่สงสัยว่าผมแปะโทรศัพท์นี้เข้ากับเครื่องนี้ยังไงนะครับคือผมใช้เทปครับผม ผมใช้เทปเนี่ยเป็นเทปที่แบบมีความตึงค่อนข้างสูงนะแต่ว่า อาจจะต้องเปลี่ยนหลายรอบสำหรับการทดลองครั้งนี้ แต่ข้อดีของเทปคือแบบมันไม่ทำให้เคสหรือโทรศัพท์เสียเลยไง คือทุกอย่างสามารถนำไปใช้ต่อได้หมดเลย หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ หนึ่งพันครั้งแรกลุย โอเคครับเวลาผ่านไปแล้วสิบวินาทีพับไปแล้วสองครั้งครับ ตื่นเต้นจริงๆอ่ะแบบไม่ไม่รู้เลยว่าอะไรจะพังอ่ะมอเตอร์จะพัง ไอ้ Arduino จะพังพัดลมจะพังเทปหลุดโอ้มันมันเยอะมากอะไรในสำหรับมนุษย์คนที่สร้างสิ่งนี้ขึ้นมาเรารู้เรารู้ไงว่ามันมีจุดที่มันมีสิทธิ์พังอะไรได้บ้าง เดี๋ยวไป timelapse กันนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันว่าหลังจากพับไป หนึ่งพัน ครั้งแล้วเนี่ย มันจะเป็นไงบ้าง เรียบร้อยครับ โฟร์ หนึ่งพัน ครั้งโดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยเป็นเรื่องที่ดีมากตื่นเต้นมากแต่ในใจนะลึกๆก็คือรู้ว่าแบบเดี๋ยวอาจจะต้องโมไอ้เจ้าเจ้าเกียร์เนี่ยแต่ว่า ใน หนึ่งพัน แรกมันยังไปได้ดีอยู่เราจะพับต่อเลยนะครับไปดูกันว่า หนึ่งหมื่น ครั้งเนี่ย จะพังไหมหมายถึงเครื่องพับผมเนี่ยจะพังไหมนะครับไปดูกัน ก็หลังจากที่เราไม่เจอกันเมื่อคืนใช่ปะเราก็กดไป หนึ่งหมื่น รอบ ผมก็กะว่าเฮ้ยตื่นมามันต้อง หนึ่งหมื่น รอบแน่ปรากฏว่า ตื่นมาตอนเจ็ดโมงดูว่าเฮ้ยมันหยุดพับไปตอนตีห้าว่ะเกิด error และ error เนี่ยผมก็เลยอ่ะก็ reset แล้วก็ทำใหม่ แล้วก็พับพับไปไป หกพัน เจ็ดพัน รอบแล้วก็ error อีก แล้วก็เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเรื่อยๆผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย error มันเริ่มถี่ขึ้นถี่ขึ้นก็เลยสันนิษฐานว่ามันต้องเป็นที่เกียร์แน่เลยผมก็เลยเนี่ยฮะแกะเกียร์ออกมาเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมันทำงานยังไงแล้วผมทำอะไรไปแล้วบ้างตอนนี้ผมก็เอา fold เจ็ด ออกมาแล้วเพราะว่าด้วยความที่เครื่องนี้มีเลนส์ macro นะครับมันจะทำให้เราถ่ายเกียร์ได้อย่างชัดมาก ผมจะพยายามอธิบายให้แบบเข้าใจง่ายที่สุดนะโอเคไหมอันเนี้ยผมปริ้นด้วยเทคโนโลยี เอฟ ดี เอ็ม และพอใช้ไปใช้ไปอ่ะมันหลวมในสองที่ก็คืออันแรกคือเกียร์เนี่ยมันสึกการที่สองเนี่ยคือเกียร์มันหลวมเว้ยอ่าผมก็เลยเปลี่ยนเป็นอันนี้นี่อันนี้คือพี่ปริ้นเรซินมา ผมกดแล้วมันไม่ไปไหนเลยปะแน่นแน่นปักๆเลยเพราะฉะนั้นน่ะ ผมก็เลยเจอไปสองปัญหาตอนแรกอ่ะอันนี้หลวมเกินเกิด error เครื่องมันแบบไม่สามารถที่จะไปจุดเดิมได้เพราะว่าอารมณ์เหมือนแขนอ่อนแรงมันก็เลยแบบอู้ไปโดนปุ่มอะไรอย่างงี้แต่อันเนี้ย error คนละแบบอันนี้แน่นเกิน error แบบว่าไม่มีแรงพอที่จะขยับแขนแล้วเพราะมันมันแน่นผมก็เลยจะแก้ปัญหาโดยการใช้ลูกผสมเว้ย อ่านี่นี่นี่อันนี้อันนี้ก็คือทางออกที่ผมจะใช้ไปก่อนสำหรับตอนนี้ อ่าก็เห็นได้ว่ามันก็ขยับขยับเหมือนเดิมแต่ว่าขยับน้อยลงอ่าอันนี้ก็จะเป็นลูกผสมที่ผมจะใช้ โอเคครับก็ตอนนี้เครื่องกลับมาใช้ได้ปกติแล้วผมจะพับต่อไปอีกเรื่อยๆแล้วดูว่าเครื่องผมจะมีปัญหาอีกตอนพับครั้งที่เท่าไหร่ นะครับโอเคไปพับต่อลุย ตอนนี้ก็ผ่านมา สามหมื่น ครั้งแล้วนะครับผมจะเล่าให้ฟังว่าก่อนที่มันจะมาพับได้ถึง สามหมื่น ครั้งเนียนๆเนี้ยจริงๆแล้วเครื่องมันก็พังมาก่อนหน้านี้อีกอันนี้คืออะไรที่ชื่อว่า end stop นะครับเป็นสวิตช์ที่เอาไว้บอกเครื่องจักรเครื่องนี้ว่า แขนมันอยู่ที่ไหน พอสวิตช์มันพังปุ๊บ ผมก็เลยต้องนำสวิตช์ตัวใหม่มาติดตั้งตรงนี้นะครับ มันอาจจะถูกกดมาเยอะเกินไปแล้วนะก็ไม่เป็นไร ตอนนี้มันก็ใช้ได้แล้ว หลังจากพอเปลี่ยนสวิตช์นี้เสร็จปุ๊บ อันต่อไปที่พังคือไอ้ก้านเหล็กข้างบนนี้ นี่ก้านเหล็กข้างบนนี้นะครับ ก้านเหล็กเนี่ย คือเวอร์ชันแรกสุดเลยที่ผมใช้อะมันจะเป็นเหล็กไซส์นี้ ซึ่งคือเหล็กไซส์ห้ามิล แล้วมันมีปัญหาตรงที่ว่าเหล็กเนี้ยมันหนักมาก ผมก็เลยแก้ปัญหาโดยการที่ไปอัพเป็นเวอร์ชันใหม่ ก็คือเหล็กที่บางลงอันนี้คือเหล็กสามมิล จะสังเกตได้ว่ามันบางลงเยอะมากเลยนะ จากจากรุ่นแรกอะที่ผมใช้เหล็กห้ามิล แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะพอผมขยับมาที่เหล็กสามมิลอะมันก่อให้เกิดปัญหาที่เราไม่สามารถที่จะพับถึง สองหมื่น รอบได้อะที่ว่า เพราะว่า เหล็กมันบางเว้ยเดี๋ยวเห็นปะเห็นเห็นว่ามัน อธิบายกันดีวะเนี่ยเข้าใจปะเปรียบเทียบกับห้าแล้วกันนะ เห็นปะแทบไม่ขยับเลยนะ สุดท้ายผมก็แก้ปัญหาเวอร์ชั่นปัจจุบันก็คือ เอาระหว่างกลางแล้วกัน เหล็กที่ใช้เนี่ยเป็นเหล็กสี่มิลนะครับ อ่า ก็อยู่กลางระหว่างสองอันนี้ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็น จุด Goldilocks Zone นะครับ จุดที่สวยที่สุดสำหรับเครื่องนี้ แต่ว่าตอนนี้จากที่ทุกคนสังเกตนะฮะ เราพับจนแบตเครื่องนี้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ หยุดพับเพื่อมาชาร์จแบตกันสักหน่อยดีกว่า จากที่เราดูเนี่ยความบางของเครื่องนี้ตอนที่พับเนี่ยรวมกันเนี่ยมันจะประมาณ แปดจุดเก้า มิล แต่ถ้าเกิดแยกมาเนี่ยฝั่งหนึ่งอ่ะมันจะประมาณ สี่ มิล และด้วยความบางที่มันบางขนาดนี้เราก็คงคิดว่าแบตมันก็คงจะก้อนเล็กๆ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ เครื่องนี้แบตเขาจุได้ถึง สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์อาวเลยนะ คือค่อนข้างเยอะเลยสำหรับโทรศัพท์ที่ไซส์บางขนาดนี้ เดี๋ยวเรารอชาร์จให้เต็มนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพับกันต่อเลยดีกว่า เรียบร้อยครับ fast charge หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้ว และที่อยากจะให้ทุกคนเห็นต่อไปนี้คือ ผมได้จูนเครื่องเพิ่มเติมแล้วด้วย ให้มันเร็วขึ้นอีกนิดนึง ด้วยความที่ตอนนี้ผมมั่นใจในมอเตอร์กับเกียร์ผมมากขึ้นแล้ว จากแต่ก่อนที่มันพังเช้าพังเย็นเนี่ย ตอนนี้มันเริ่มแข็งมันไม่พังละ ผมก็เลยมั่นใจในการซิ่งมันมากขึ้นนะครับ เราสามารถดูในภาพได้เลยว่าเฟิร์มแวร์ใหม่ผมเนี่ยมันเร็วกว่าอันเก่าแค่ไหนนะครับ อัปเดตครับ หกหมื่นสองพัน ถ้าเปรียบเทียบ เป็นระยะเวลาพับ ห้าสิบ ครั้งต่อวันเนี่ย ก็จะประมาณ สาม ปีกว่าๆละ โดยที่ผมใช้เวลาพับจริงๆประมาณ สี่ วัน สิบ ชั่วโมงนะครับนี่ ปัจจุบันก็ยังพับอยู่ กล้องผมใช้ได้ครบทุกเลนส์ แล้วเรื่องของเสียงล่ะ Google Gemini ฟรี
เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไม Google Gemini
แอปทุกอย่างเล่นได้ปกตินะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเอากลับไปเข้าเครื่องพับกันเลยดีกว่า ผ่านไปหนึ่งแสนครั้งละ เครื่องมันก็ไม่ไหว และตอนนี้คือเกียร์มันก็เสียงดูแปลกๆแล้วนะ แล้วก็ ไม่รู้ว่าถึงเวลาเปลี่ยนเกียร์หรือยัง แต่มันก็ยังขยับได้อะ ผมก็เลยจะลองใช้ไปก่อน ถ้าเกิดมันมันมันไม่ไหวจะลองเปลี่ยนนะ แต่ที่แน่ๆมีชิ้นหนึ่งที่ไม่ไหวแล้วตอนนี้ คือแขนฝั่งนี้ครับ มันเริ่มไม่มั่นแล้วอ่ะ เออคือชิ้นนี้มันอ่อนแอเกินไป ซึ่งผมได้พิมพ์ชิ้นใหม่มาละ เดี๋ยวเอามาเปลี่ยนนะครับ ก็รู้สึกว่ามาไกลมากนะ ก็อัปเดตนะครับก็ว่า เอ่อแขนนี้เปลี่ยนแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราก็ให้มันกลับมาแข็งเท่าเดิม แต่ฝั่งนี้มันยัง lightweight ได้นะ ก็เลยจะเป็นรังผึ้งแบบนี้อยู่ อ่าโอเค ฟึบเรียบร้อยมาเริ่มกันเลยดีกว่า หนึ่งแสนกับอีกสองครั้งนะครับ เดินทางไปที่สองแสนครั้ง หกวันสิบชั่วโมงนะครับ ไปกันต่อ โอเคครับ ตอนนี้จริงๆเราพับมาเยอะแล้วแหละ แต่ขอเบรกการพับมาเล่นเครื่องสักหน่อย เขามี สาม กล้องนะครับ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือเซ็นเซอร์ข้างในครับ เขาขยายขนาดใหญ่ขึ้นถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แปลว่ามันสามารถที่จะรับแสงได้มากขึ้น วันนี้คือ ศูนย์จุดหก วายมาก วายขนาดนี้ผมเอาเท้าขึ้นมานี่เห็นเลยนะเนี่ย เดี๋ยวผมขอแบบส่องอะไรไกลๆดี อ่ะ เฮ้ย คุณเคยสงสัยไหม ว่า โรงเรียนเนี้ยเขาใช้แอร์ยี่ห้ออะไรครับ อ่ะ เรามาดูกัน ว่าเขาใช้แอร์ยี่ห้ออะไร โอ้โอ้ชัดเลย นะไดกินครับทุกคนไม่ใช่ <laughs> โอเคครับ ถ้าคุณจะถ่าย สองร้อย ล้านพิกเซลนะ คุณต้องแตะตรงนี้ครับ สิบสอง เนี่ย มันขั้นต่ำสุดของเขาคือ สิบสอง ล้านพิกเซล แล้วคุณก็ย้ายมาที่ ห้าสิบ อ่านี้ก็จะชัดขึ้น อ่ะย้ายที่ สองร้อย เลย อ่ะ สองร้อย ล้านพิกเซลฮะ
สาม สอง หนึ่ง
อ่ะ สมมุติว่าผมชอบรูปนี้ เดี๋ยวก่อนจะเอาเด็กออกก่อนอะ
ว่าจะลบอะไร
อาวงไอเด็กเนี้ยนะ ตอนนี้มันกำลังวิ่งวิ่งอยู่วุบเฮ้ย หายไปเลย เด็กหายไปเลย
อ่า
ไม่มีเด็กแล้ว อันนี้คือ Galaxy เอ ไอ ฮะ ที่คุณสามารถใช้ได้ในเครื่องนี้เลย แต่ต้องต่อเน็ต ถ้าคุณจะใช้การเจนภาพอะไรที่มันแบบ เอ่อ เรียกว่าต้องมีการ ให้เซิร์ฟเวอร์เครื่องใหญ่เขาช่วยนะฮะ ก็ต้องต่อเน็ต นี่ให้ดูนะฮะ before after อันนี้ก่อนมีเด็ก อันนี้หลังไม่มีเด็ก ว้า สุดยอด คราวนี้ผมจะลองลบตัวเองออกไปเลย อ่า แล้วก็ลบเด็กด้วย บางทีเราไปเที่ยวแล้วแบบ เราอยากได้ซีนเนี้ย แต่แบบเราเราดันติดอยู่ในรูปอะ อ่า เฮ้ย เฮ้ย บ้า แล้วเราเราเติมอะไรเข้าไปได้ปะ อ่ะ ดูดิ กูวาดตัวอะไรออกไป มันเขียนว่า transforming sketch into substance แปลงให้ลายสเก็ตคุณเนี่ยกลายเป็นสิ่งของ
เฮ้ย
เอ้ย โอเค สนุกดี สวัสดีครับ Gemini คุณได้ยินผมไหมครับ
สวัสดีค่ะ ได้ยินชัดเจนเลยค่ะ วันนี้มีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ
เดี๋ยวผมจะเปิดกล้องดู Gemini ผมอยากยกหมีตัวนี้กลับบ้านได้ไหม หมีตัวนี้สีอะไรหรอ
หมีตัวใหญ่สีแดงแบบนี้ ยกกลับบ้านคงไม่ไหวนะคะ ถ้าชอบหมีสีแดง ลองหาตุ๊กตาหมีตัวเล็กๆกว่านี้ดูไหมคะ
Gemini ครับ หมาหมาตัวนี้พันธุ์อะไรอ่ะ
ดูเหมือนจะเป็นสุนัขพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดนะคะ เป็นพันธุ์ที่มีพลังเยอะและฉลาดมากเลยค่ะ คุณอยากลองเข้าไปเล่นกับน้องไหมคะ
น้องจะกัดผมคอขาดไหมครับ Gemini น้องดูตัวใหญ่มากเลย
ไม่ต้องกังวลนะคะ ดูเหมือนว่าเจ้าของจะดูแลน้องอยู่ใกล้ๆค่ะ ถ้าอยากเล่นกับน้อง ลองเข้าไปขออนุญาตเจ้าของก่อนได้นะคะ
จะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ Gemini Live คือการโทรคุยกับ เอ ไอ โดยปกติเนี่ยเวลาเราจะคุย เอ ไอ เราต้อง prompt ทีละประโยคทีละคำใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันทำให้การที่เราคุยกับ เอ ไอ อ่ะมันแบบสมจริงขึ้นมากเลย เพราะว่ามันจะโต้ตอบเหมือนกับมนุษย์จริงๆเลย และที่สำคัญกว่านั้นนะครับ ยุคนี้เราสามารถที่จะเปิดกล้องเพื่อให้ เอ ไอ มองภาพแทนเราแบบเรียลไทม์ได้เลย โอเคเราเล่นมากพอแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปพับกันต่อดีกว่าครับ สวัสดีครับทุกคนครับอตอนนี้ มันเป็นเวลาที่สำคัญมาก เพราะว่ามันใกล้ สองแสน ครั้งแล้ว แล้วก็ประทานโทษด้วยที่ผมใส่แมสเพราะว่าตอนนี้ผมป่วยแล้ว เราจะเห็นได้ว่าเราพับกันมานานขนาดไหนแล้วนะฮะ อ่ะ นี่นี่นี่จอ เออ หนึ่งเก้าเก้าเก้าเจ็ดสามทับสองแสนครับ
จะไหวไหม จะไหวไหมครับ
ไหวสิครับ พับมาแล้ว สิบเอ็ด วัน สิบแปด ชั่วโมง โอ้โห ผม ผมโคตรภูมิใจในระบบผมเลยทุกคน ผมอยากจะบอกว่าดูดิ มันนับทุกวินาทีแบบไม่พลาดเลยอะว่า เครื่องมันทำงานไปแล้วกี่วินาทีอะทำให้ผมสามารถบอกพวกคุณได้อะ ว่าผมพับมาแล้วกี่วันกี่ชั่วโมงเนี่ยโค้ดนี้เกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่ถ้าขาด Gemini อ๋อแล้วก็มีอัปเดตค่ะนี่นาฬิกาผมทำตกพัง ผมทำตกแล้วก็กระจกแตกไอ้หายออกหมดละแล้วก็เข็มวินาทีพัง แต่ว่าเข็มเข็มสั้นและเข็มยาวยังใช้ได้อยู่ ก็เลยก็เลยมันยังทำงานอยู่แค่นี้
ทุกอย่างพังยกเว้น samsung วะเนี่ย
ใช่มันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย ถ้าไม่บอกเนี่ยไม่รู้เลยว่ามันแข็งแรงอะไรขนาดนั้นอ่ะอ่ะสิบ เก้า แปด เจ็ด
มัน
หก
มันดูโทรศัพท์มันซิทอัพเลยอะ
ใช่ กล้ามขึ้นเลยเนี่ยห้าทำกราฟิกกล้ามขึ้นได้หน่อย <laughs> ซิกแพค สี่ สาม สอง หนึ่งครั้งสุดท้ายจะได้ไหม
สองแสนครั้ง แล้วมันจะพังไหม
จบไปเรียบร้อยสองแสนครั้งครับนี่ ไม่อยากจะเชื่อว่าเราจะได้เห็นตัวเลขนี้โหดมากๆ ตอนนี้ก็เสียบไฟเข้าไปแล้วนะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ไฟขึ้นแล้วเป็นสัญญาณที่ดีนะครับแต่เดี๋ยวเรารอสักห้านาทีให้มัน พอเติมแบตเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลำโพงอะไรทุกอย่างยังใช้ได้ปกติหรือเปล่าโอเคครับไฟเข้ามา นิดนึงละเดี๋ยวเราลองเปิดเครื่องเพื่อเทสกันนะครับ ทาดา เรียบร้อยจอหน้าใช้ได้ เอ้ย
เฮ้ย
เสียงปกตินะ น่าเอาสว่างสว่างเลย โอ
เฮ้ย
้
อันนี้
very good very good แจ่มแมวไม่มีปัญหา เดี๋ยวเรามาดูเหมือนเดิมเรามาดูช่อง YouTube ที่ดีที่สุดในประเทศไทยแน่นอนนะฮะ BossKerati ฮะ
เอ ไอ กำลังกลบพื้นดินนี้ให้เราอยู่
โอ้ไม่มีปัญหาครับทุกอย่างใช้ได้ปกติดีก็เรียบร้อยแล้วฮะเรา test แล้วว่าจอนอกไม่พัง จอในไม่พังลำโพงไม่พังเปิดปิดได้เหมือนเดิม แต่มีอย่างหนึ่งที่เราไม่ได้ test ครับคือกล้อง เดี๋ยวเราไป test กล้องตอนกลางคืนกันดีกว่าว่า เขาจะถ่ายภาพเป็นยังไงบ้างแล้ววันนี้ผมก็ได้เอานางแบบส่วนตัวสุดสวยมา หนึ่งตัวนะครับผม บัตเตอร์ มาดา ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล หลังจากการ test ถ่ายภาพแล้วนะผมก็ test แล้วว่ากล้องเนี่ยใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันทุกอย่างเหมือนเดิมเลยข้อสรุปของคลิปนี้ก็เลยจะเป็นว่า Samsung fold เจ็ด นะครับสามารถพับได้ สองแสน ครั้ง โดยที่ไม่เป็นอะไรเลยนะครับจอหน้าจอในลำโพงกล้องยังใช้ได้ดีเหมือนเดิมเลยอ่ะพับไหมพับไหม พับหน่อยไหม ตุ๊บ ชอบไหมชอบชอบจอพับไหม